สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับในโหมด Manager นะครับแผน 5-3-2 นะครับโดย 5-3-2 พี่ก็ประมาณนี้เลยนี่ครับก็ในแผงหลังนะครับก็คุ้นๆหน้ากันอยู่เนาะแผงกลางนะครับก็จะมีแลมพาร์ดเข้ามาเสริมนะครับก็เดี๋ยวดู รีวิวแลมพาร์ดประกอบไปด้วยนะครับว่า AI ของเขาดีมากน้อยขนาดไหนครับแล้วก็ กองหน้านะครับก็จะเป็นโรนัลโดกับเบนเซม่านั่นเองครับอันนี้คือมูลค่าอยู่ที่ 10,000 ล้านนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ในเรื่องของแท็กติกนะครับแท็กติกก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แท็กติกปรับเปลี่ยนใหม่หน่อยนะครับแท็กติกก็จะประมาณครับความเร็ว1นะครับระยะการส่งบอล2ครับแล้วก็แนวคิดการเล่นก็เป็นการบุกแล้วก็การควบคุมตำแหน่งก็เป็นอิสระนั่นเองครับ ในเรื่องของการบุกนะฮะก็จะเป็น 2-1-1 นะครับการเปิดบอลนี้ปรับลงนะครับให้เหลือ1เท่านั้นนะครับแล้วก็การยิงก็ยัง1เหมือนเดิมครับการควบคุมตำแหน่งก็จะเป็นอิสระเหมือนเดิมนั่นเองครับในเรื่องของเกมรับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเกมรับนี่คือแบบไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ2-1-2นะครับแล้วก็การคุมพื้นที่ประมาณนี้ครับ มาดูซิว่าโรนัลโดจะยิงมากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราเล่นสัก2เกมแล้วกันนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
โดยตอนนี้อยู่ที่อันดับที่123นะครับ โอ้ หวังไว้อย่างเดียวหวังว่าจะไม่เจอพวกโปร <laughs> เพราะว่ามันบอกครับ เสียแต้มทันทีทันใดนะครับถ้าเจอพวกโปรนะครับของเขาก็เหมือนจะใช้ เฮ้ยของเขาใช้แผนเดียวกันเลยว่า5-3-2เหมือนกันนะ
Against England.
แผน แผนนี้นะครับแดนกลางก็ถือว่าเยอะนะ3ตัวเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับก็ช่วยต่อบอลกันได้ดีครับ
Coaches that want to play an attractive brand
มาดูอีกฝั่งนึงครับก็ใช้แผนเดียวกันเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะปรับการยิงเป็น2หรือเปล่านะ แต่เขาก็ยิงไปครับ นะครับ เห็นไหมแทงทะลุช่องไปครับแลมพาร์ดเมื่อกี้แทง killer pass ดีครับลูกนี้สถิติทำไม่ดีเท่าไหร่ครับ จริงควรจะแบบพลิกบอล มากกว่านะแต่ว่าเมื่อกี้แลมพาร์ดเล่นโอเคครับแทงบอล ทะลุช่องสวยครับเมื่อกี้ โอเค ก็เน้นต่อบอลตรงกลางครับอีกฝั่งนึงเนี่ย มาดูเกมรับของเรากันบ้างครับเอนงเดสครับ เข้าไปนี่ครับเข้าไป tackle ครับสำเร็จไป1ครั้ง ชาลิบาครับเปิดออกมาอย่างนี้โอ้โหไม่ถึงครับ การจ่ายบอล2นะครับที่พี่ตั้งไว้มันจะแบบจ่ายเปิด โยนยาวหน่อยนะครับ อ้าวลูกนี้โอ้โหลูกนี้ปีเตอร์เชคครับ super save ไปครับ มาลุ้นกันครับ โอ้เหมือนจะลุ้นไม่ขึ้นเลยอะ
It's a really good goal.
นะครับ โอ้โหลูกนี้ จ่ายแรงจ่ายเกินตัวไปหน่อย นะครับ ลูกนี้ ชิปมาให้ทีเวลาครับแหมลูกนี้ย้อนมาแต่ยังได้เฉยเลยฮาแลนด์ลูกนี้โอ้โห ติดบล็อกไปครับแต่ก็ยังได้เป็นลูก corner อยู่นะครับ เปิดมาอย่างนี้โอ้โห เป็นลูก setting จากผู้รักษาประตูนะครับ สนิติครับเปิดมาอย่างนี้โอ้โหล้ำหน้าเฉยเลยล้ำเยอะไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ โอ้โหเฮ้ยไม่เยอะนะดูดิไม่เยอะเลย โอ้โหแบบเกือบจะหลุดแบบ หนึ่งๆแล้วว่ะเสียดาย นิดเดียวจริงๆ แต่ซานิติเห็นได้ไงวะ เรายังไม่เห็นเลย นะครับ นาทีที่11น่าจะเป็นการบุกเพสุดท้ายเอ้า เสียบอลเฉยเลย นะครับจิ้มมาอย่างเงี้ยครับโรนัลโดครับโอ้ยอายคนไหมเนี่ย ตามกันเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูการตัดเกรดกันฮะโอ้โห 5.7 เท่านั้นเองครับ โอ้ตัวดีๆเรา 5.7 ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่รู้จะเปลี่ยนใครดีอ่ะ ลำผ่านก็เล่นดีนะ เอาเป็นเดี๋ยวเอาเปลี่ยนเป็น เน้นเกมรุกหน่อยแล้วกันนะเน้นเกมรุก ใครดีวะเนี่ย ลุกตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เอาเปอร์ตีเข้ามาแทนลำผ่านแล้วกันครับเอามาตัดบอล ลองดูสิ
Well, he was just too static in the end, which is a shame because that was a dangerous situation.
มาตัดบอล ตรงกลางเพิ่มเข้ามาดิ เผื่อจะได้แบบมีโอกาสที่แบบจะได้สวนกลับได้แบบ เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ไปครับ ตรงนี้ ไปครับ เฟอร์ดินานด์ครับ เปอร์ตีออกบอลมาทางซ้ายครับให้ที่ เอนองเดสครับ เดสรอเพื่อนเติมมาอยู่นี่ไงครับอลองโซ นี่ครับมี2คน3คนเปอร์ตีเอาไงครับออกมาที่ซานเนตีครับ กุลิตเอาไหลมาอย่างนี้อลองโซโอ้โหไม่มีคนเกี่ยงกันยิงว่ะ เอาติดครับ เนี่ยเรื่องข้อเสียของการแบบยิงหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเกี่ยงกันยิง ทั้งที่มันก็พอจะมีโอกาสนะ มีจังหวะมีโอกาสเลยครับแต่ถ้าโอกาสมันน้อยอะไรพวกนี้เขาก็จะแบบ จ่ายบอลออกไปทางอื่นมากกว่า ครับอลองโซ่ ครับ เตโอครับ เปิดมาอย่างนี้ถึงไหม อ้าวมาครับผม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวนิดนึงนะฮะน่าจะเหนื่อยน่าจะหอบกันหมดละ เปลี่ยนกันหมด เลย
Well, just look at this again. Great technique, perfect contact, and a
ลูกนี้ครับโอ้โหโรนัลโดอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วยครับ ขอดูนิดนึงนะ ลองดู มีเวลา10 นาทีครับไม่รู้ว่าจะฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายกลุ่มชัยชนะหรือจะเสมอไม่แน่ใจเหมือนกันลูกนี้ สนิติครับเปิดมาอย่างนี้ครับลุ้นหน่อยโอ้โหได้อยู่เอ้ย88ไม่รู้ทันไหมเหมือนจะไม่ทันเลยนะ โอ้เป็นจังหวะเดียวที่แบบได้ลุ้น อีกรอบหนึ่งโอ้คืนหลังอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผม เสมอกันไปครับ1-1นะครับ ก็โอกาสในการทำเกมเนาะถือว่าน้อยนะครับ
They certainly weren't at their best today, but sometimes you just have to keep fighting, keep believing, and that's what they did.
แผนนี้คือแบบว่า ต่อบอลน้อยนะ ครับการครองบอลก็น้อยนะ ครับ แต่ว่า เน้นในเรื่องของ
It's a well-earned draw in the end.
โอ้ครองบอล54อยู่นะ ครองบอล54อยู่นะเดี๋ยวไปดูกันฮะ ของเรามีโรนัลโดนะครับมีโรนัลโดแล้วก็มีเปอร์ตีนะครับที่เล่นดีใช่ไหมพอเปอร์ตีเข้ามาแล้วเล่นดูโอเคขึ้นนะครับตัวอื่นล่ะตัวอื่นเป็นไงบ้างบัลลัก เอฟเฟนแบก 6.5 อยู่นะ ตัวที่ดีๆหน่อยก็มีแคมเบลมีกองหลังพวกนี้ครับที่เล่นดีๆหน่อยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเกมที่2ครับมาดูกันอีกทีนะฮะ ก็ยังไม่เจอ เขาเรียกว่าการ นี่มีในเรื่องของการเปิดโอ้โหเจอทีมเดิมอีกแล้ว <laughs> มีในเรื่องของการเปิดบอลยาวอยู่นะคือแต่ว่ามันล้ำหน้าก่อนครับจังหวะนั้นอะที่เบนเซม่าครับเขาแบบเกือบจะได้หลุดเดี่ยวไปครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับแก้มือ กับทีมเดิม
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ไปครับ แก้มืออีกรอบหนึ่งฮะ เมื่อกี้ยังไม่ชัดนะครับ
Is the area that's key today.
เอาให้มันชัดๆชัวร์ๆ ไปครับ เฮ้ยโอ้โห เคลียร์ไปก่อนสิครับโอเคถูกต้องเคลียร์ไปก่อนนี่ครับเป็นจังหวะโต้กลับแล้วครับแผน 5-3-2 ครับเน้นจังหวะโต้กลับนะถ้าเรา setting ดีๆนะครับนี่ครับเห็นไหมถ้าเรา setting ดีๆนะครับเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้บอลนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม 5-3-2 ครับผม เน้นในเรื่องของการโต้กลับนะครับมันไม่มีตัวเชื่อมเยอะนะครับแผงกลางแล้วก็แผงหน้าไปเลยครับดังนั้นเนี่ยก็การที่เราเปิดบอลยาวก็มีลุ้นเหมือนกันนะฮะที่แบบบอลจะไปถึงแดนหน้าเลยนะครับเมื่อกี้จากหลังไปหน้าเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น กองหน้าจำเป็นต้องมี speed ที่ดีด้วยนะครับ มีเขาเรียกว่าจมูกไว มันควรจะเป็นประตูตั้งแต่ในเกมแรกแล้วเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เฉย นะครับ เฮ้ย โอ้โอเค โชคดีไปที่เข้าซองอยู่ มาครับ น่าเห็นไหม
Xabi Alonso. Benzema.
ไปไม่ได้ เหมือนกันวะ
Well, a foul, but the advantage was Real Madrid.
สันนิติครับเปิดมาอย่างนี้
Maybe they can chisel an opportunity.
กุลิตว่าอย่างไรยิงไปเลยที่โอ้โหเกือบไปเหมือนกันฮะ
A piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
ลูก corner ดูสิเฮ้ยได้เหมือนกันนะครับผม ไป2-0ครับ
And the lead fully merited.
เกมนี้อาจจะไม่ยากอย่างที่คิดครับ เกมแรกยังไม่ชัดใช่ไหมฮะเกมนี้เริ่มชัดเจนแล้วนะ <laughs> แต่จริงๆลูก corner ก็ไม่ควรเอามาคิดหรอกนะ
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better. Played into just the right area, and it ends up with a fairly simple finish.
นี่ไป ครับ
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
2-0 now, and back underway.
นาทีที่ 33 ครับยังมีเวลาครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการจังหวะโต้กลับกันอีกรอบ หนึ่งนะฮะคิดว่า
Striving to hit the target with his pass,
น่าจะมีจังหวะสวยๆให้ดูอีกนะคิดว่านะ
and it'll be a throw-in. Vieira wins back possession.
แหมลูก นี้ทุ่มไม่ค่อยดีว่ะสถิติ
And Real's creative tendencies coming to the fore.
โรนัลโดยิงไปเลยโอ้โหลูกนี้ต้องปัดออก
Away, superb save.
ทันทีครับมันตรงกรอบอยู่นะ จะหม่งคืนหรือเปล่าจะหม่งคืนหรือเปล่าหม่งคืนด้วยโอ้โหแต่ถากกรอบไปนิดนึงนะฮะเกือบไปเหมือนกันนะเนี่ย นาทีที่40ครับยังมีเวลาครับยังมีโอกาสยังมีเวลาโอ้โห
Ronaldo.
ไม่ได้เลย
Vieira. Haaland.
เอาแล้วครับ
Patrick Vieira.
เฮ้ยโรนัลโดจังหวะนี้ พลิกมาอย่าง
Oh, he's through here.
นี้ยังไงก่อนเฮ้ย
And that is offside.
โอ้โห หัวใจหล่นลงไปจะตุ่มเลยโอ้โหออฟไซด์ก่อนครับแล้วลูกนี้แบบ ดูดิ <laughs> โอ้ ชอบล้มจังเลย โอเคในครึ่งแรกเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดกันฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ นะในแดนกลางของเราก็ทำได้โอเคครับเดนคือจะบอกว่าแผนนี้แดนหน้าคือแบบ
So up and running again here
6.56 ขึ้นไปซะส่วนใหญ่นะ
on the back of a dizzying first half performance by England.
ที่พี่เล่นมาครับคือ 6 อัพทั้งนั้นเลยครับ
Can they produce more of the same in this half?
แต่กองกลาง เนี่ยคือแบบเป็นหัวใจสำคัญจริงๆ ถ้ากองกลางเล่นไม่ได้ ดีเท่าไหร่ก็ควรจะต้องเปลี่ยนฮะ
Erling Haaland.
แต่เมื่อกี้ดูโอเคหมดนะ
Ronaldo
5.9 6.0
might really be able to trouble them here. The attack carried an initial threat but fizzled out.
อ้าว อาจจะต้องเปลี่ยนเอา ตัวตัดบอลมา
Haaland,
เพิ่มหน่อย
and a goal kick is the outcome.
ฟาวใช่ไหม
Real Madrid have been awarded the free kick.
อาจจะ ขอเปิดตีมา1ตัวแล้วกันนะ เฮ้ยโอ้โหลูกนี้
Could pull one back here. Oh, a moment of pure class!
เรียบร้อยเลยครับ
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
ขอ2ตัวแล้วกัน เปลี่ยนมา2ตัวก่อน เปลี่ยนเอาเปอร์ตีแล้วก็เอาเอฟเฟนแบกมานะครับ
Well, just look at this again. Great technique, perfect contact, and a brilliant finish.
ก็เน้นในเรื่อง ของเกมรับมากขึ้นฮะ
Top stuff.
And time for the change now.
เน้นในเรื่องของ
On they go again, and I wonder, can Real push for a leveller here?
การ โฮบอลเพิ่มขึ้นครับ ให้อลองโซยังเป็นตัวรุกอยู่นะฮะยัง
Benzema. Hernandez.
ครับเตโอครับไหลมาอย่างนี้ให้ที่อลองโซยิงไปครับ
And he's outdone himself.
ได้ลูก corner จนได้ครับ ดูสิ
Wonderful save there.
โอเค 5.7 สันนิติเปิดมาอย่างนี้โอ้โห
Oh, magnificent from the keeper.
แคมเบลโหม่งดีนะแต่
Fantastic stop.
เฮ้ย <laughs> เสียวอ่ะ
Xabi Alonso. Theo Hernandez.
อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับเอาบัลลักมาเริ่มเหนื่อย ละ
Running with the ball confidently. Well, it's a wild attempt.
คอน
He needed something better.
ออฟไซด์ก่อน ฮะ
Offside, however.
Well, you're right. He knew that was going to be offside, and that was a shocking miss.
ออฟไซด์เยอะ เลยอะ ชัว จริงๆน่าจะตัดเข้ามาตรงกลางมากกว่านะเมื่อกี้
Substitution time it is here.
มาครับฟานเดอร์ซา เปิดมา โอ้บอลได้ด้วยนะเวียร่าครับออกบอลมาอย่างนี้ครับลูกนี้มันไหลโอ้โห
Vieira.
สถิติขยันยังวะ
And into the last 15 minutes of action.
โรนัลโดยิงไปเลยครับลูกนี้เข้าซองของปีเตอร์เช็คครับ
Problematic for the keeper.
ออกบอลทางดีมากนี่ครับ เล่นสั้นนะดีละ
Now in the dying embers of the game, it looks as though the visitors have done enough.
ครับนาทีที่ 81 ครับโอ้โห จังหวะจุด แคบเลยนะเนี่ย
Stuart, your assessment?
อ
Well, it's been a decent performance from them.
อกบอลยังไง
They've certainly played more expansive football and had the better individuals.
84 ครับคิดว่า เกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับอีก6 นาที อีก 4นาทีเท่านั้นเองครับ
Can they now just see this through? Not long left.
4นาทีเท่านั้นเอง ประมาณนี้ครับน่าจะจบแล้วล่ะ
Vieira.
เดี๋ยวเราไปดูเรท
And there goes the final whistle.
ของ
Very acceptable from an England point of view.
นักเตะอีกทีนึงครับ เมื่อกี้เปลี่ยนไป 3เป็นไงบ้าง
A victory here.
5.8 ทั้งนั้นเลยโอ้โห
Stuart, your thoughts on the performance?
เปลี่ยนไปแบบเละกว่าเดิม
Well, Derek, it was very competitive.
แต่ว่ากองหน้านะครับเมื่อ กี้นี้โรนัลโด 7.1 นะ
Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserved their victory.
ฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหมการครองบอลก็ไม่ได้แย่นะ 50-50 นะครับ 50-50 เดี๋ยวไปดูกันฮะ โรนัลโดยังเหมือนเดิมนะครับคือแผนนี้นะครับเหมาะในเรื่องของการแบบให้กองหน้าวิ่งทำทางนะแล้วก็การจ่ายบอลเข้าไปนะครับซึ่งโรนัลโดทำได้ดีครับเบนเซม่าทำได้ดีครับเตโอก็เปิดบอลดีครับนะครับจะเห็นว่านะครับ คนที่เปลี่ยนออกมาเข้ามา3คนนะครับ 6.6 ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าดีกว่า3คน ในครึ่งแรกนะครับ ก็กองหลังส่วนใหญ่กองหลังจะเล่นดีนะกองหลังเล่นดีนะครับ โอกาสที่เขาแบบยิงก็เยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ประมาณ5ลูก เข้าซอง4นะครับก็ ถือว่ายิงเยอะอยู่นะครับแต่ว่ากองหลังของเราแบบบล็อกได้อะไรประมาณนี้ครับนะก็ลองไป ลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับนะ ในแผนนี้นะครับ5-3-2นะครับใครที่มีกองหน้าแบบ speed ดีๆนะครับอย่างโรนัลโดอะไรพวกนี้นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับ